บายตลอดเวลา
โดนคุณไสยเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณไสยกับน้ำแข็งใสเหมือนกันไหมอ่ะ
วันวันโกนวันพระหนูอยู่ไม่ได้เลยค่ะ
ฮะ
วันโกนวันพระหนูนอนไม่ได้
อาการมันเป็นไงบอกพี่สิ
มันมันไม่สบายอะค่ะ
ไม่สบาย
ไม่สบายแบบไม่ทราบสาเหตุ แล้วหนูจะปวดตรงเนี้ยตลอดเวลาเลยแล้วก็
ฮะ ปวดคอเหรอ
ค่ะแล้วก็หลัง
ปวดหลัง
เมื่ออาทิตย์ก่อนหนูเพิ่งจะเนี่ยหนูเพิ่งจะลุกขึ้นเดินได้เมื่อสี่ห้าวันนี้เองค่ะเพราะว่าหลังมันแบบมันเจ็บมากแล้วมันล็อกไปเลยมันไม่
เออ แล้วใครทำคุณไสยใส่เราล่ะ
เพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิทเป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะเขามีอะไรกับแฟนเราอะค่ะ
โอ้ เขากล้าทำอย่างนี้กับเราเชียวเหรอ อย่างนี้เราจะต้อง เสกมะนาวเข้าท้องก็ดีไหม
แล้วทุกวันนี้ตอนเวลาหนูนอนอะขามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในแล้วแบบนอนไม่ได้
เออเออได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ขับออกให้หมดเลยนะ
ค่ะ
อโหสิกันไปนะ หรือแค้นอยู่
ไม่ไม่แค้นค่ะ
เออ นึกว่าหาแฟนใหม่เลย แต่นี้ตอนนี้เราคบแฟนเก่าอยู่ไหม
ไม่ค่ะแต่ก็คุยกันแต่เรื่องลูกอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ เออเออหาแฟนใหม่เลยดีกว่า ชอบไหมหาแฟนใหม่ดีไหม เออ อนาคตนะนะค่อยคิดอ่านนะนะ อยู่คนเดียวยังได้เลยบางคนเนาะผู้หญิงแกร่งๆอะเนาะ อยู่คนเดียวก็รวยนะ บางทีเบื่อแฟนก็อยู่คนเดียวก็รวยนะ
ไม่รู้
เออ
ลองดูอยู่
นี่โดนคุณไสยจริงที่ไหนเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อเขาเขาเขาเสกหุ่น เสกหุ่น ทำหุ่นเราอะเข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผีไตโหงน้ำมันพาย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
พี่พูดถูกนะ
ถูกค่ะ
พี่ดูพี่ดูทางในเห็นอย่างนั้นน่ะเห็นผีไตโหงเต็มเลยในตัวเราอะ
เพราะว่า หนูไปทำที่ไหนเขาก็เอาออกให้ไม่ได้
แล้วก็มีหุ่นด้วยนะ เขาเสกหุ่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออ เขาบอกไหม มีคนบอกไหม บอกเหมือนพี่ไหม
บอกค่ะหุ่นหนูหาเจอค่ะ
หาเจอหุ่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ แล้วเราเอาไปทำอะไรหุ่น
หนูเอาไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
โอ้ ดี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  ทิ้งจุดไหนเราพอรู้ไหม ไปงมกลับมาได้ไหม ไปงมทำเพื่อ เออ ทิ้งไว้ทิ้งเลยแล้วกันนะหนูนะ เออ แล้วหุ่นหน้าตาเป็นไงที่เขาทำอ่ะ
เป็นสองคนหันหลังใส่กันนะคะ
เออ เห็นไหม ตรงตามที่พี่บอกไหม เขาผูกหุ่นเราจริงไหม
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้บอกอะไรพี่นะ แต่พี่เห็นนี่เขาผูกหุ่นน่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วน้ำมันมันชอบออกมาตามเนี่ยค่ะตามไหลตามข้อ
นั้นน้ำมันคือน้ำมันพาย คนละเรื่องกันนั่นผีไตโหง
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม เออ แล้วเราทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาเราเอาถังออกซิเจนให้หุ่นหรือเปล่า มันหายใจได้ไหมนะ
ไม่
หรือปล่อยเข้าไปเลยนะ
ปล่อยเขาไปเลยเฉยๆค่ะ
ไม่ห่วงหุ่นเลย ไม่เอาออกซิเจนให้หุ่นเลย เออ
เป็นมาจะยี่สิบปีแล้วค่ะแบบไปหาที่ไหนก็ไม่หาย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา ใคร เนี่ยมาหา ทุกคนมาพี่ก็ช่วยฟรีหมดแหละนะ
ทำงานทำการอะไรไม่ได้เลยอะเพราะว่าแบบมันป่วยไม่มีสาเหตุอะค่ะ
อืม ไปชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆนะแล้วก็สวดมนต์อุทิศให้กับ ผีไตโหง เนาะ แล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดก็พอแล้วหุ่นไม่ต้องแล้วนี่หุ่นก็จบไปแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว ขับออกให้
เดี๋ยวตามใช่ไหม
เนี่ยปกตินะเขาจะต้องเป็นคนผอมนะถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วหนูป่วย
เนี่ยเขาโดนผีไตโหงสิงจนอ้วนเลย
มันกินไม่อิ่ม
สิงหลายท่านไงเข้าใจไหม
กินไม่อิ่มอะค่ะ
เออ หิวตลอดใช่ไหม
มันจะ ใช่ค่ะหิวตลอดเวลา
เออ
บางทีกินจนอ้วกแต่ก็ต้องกินอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืมจำเป็นนะนะเพราะเขาต้องให้เราหาอาหารให้เขาเนี่ยเนี่ยผีใช้คนหาอาหารให้จำไว้
เดี๋ยวเขาจะเข้ามาไม่ถูกอ่ะ
อ่ะเดินสิหนูโล่งไหม
โล่งไหลโล่งค่ะ
อืม โล่งไหม
โล่งค่ะโล่งค่ะหายเลยค่ะตอนแรกจะปวดแล้วก็ร้อนตลอดเวลาเลยค่ะตรงไหล่เนี่ย
ไปหามากี่สำนักแล้วเนี่ย
สี่ห้าที่อะค่ะใครก็ช่วยไม่ได้ไม่ช่วยไม่ได้ค่ะเขาบอกว่าแรงเอาเอาให้เอาออกให้ไม่ได้
หายไหม แล้วพี่ช่วยได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะหนูหายเจ็บเลย
เออเดินนะลูกเดินไป เออเดินไปเดินไป
ขาก็หายปวด หายค่ะหายดีค่ะ
ดีนะ happy นะเออโชคดีนะลูกนะเอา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 